รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Virus corona, benda virus corona, bikin geleng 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 janda muda. Virus corona, benda virus corona, bikin geleng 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 janda muda. Virus corona, benda virus corona.
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดี พระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้
สวัสดีค่ะท่านผอคะหนูต้องขออนุญาตสอบถามผอนะคะว่าที่มาที่ไปของโครงการการเฝ้าระวังคัดกรองป้องกันและกำจัดโรคติดต่อและภัยสุขภาพสำคัญเนี่ยค่ะมีที่มาที่ไปของโครงการอย่างไรบ้างคะ
อันเนื่องมาจากกรมควบคุมโรคนะคะมี รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ จึงมีแนวคิดที่จะจัดโครงการที่เป็นการ เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ โดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 5 จังหวัดราชบุรีเนี่ยก็เลยรับดำเนินการโครงการนี้ขึ้นมานะคะ โดยเราหวังผลว่านอกจากจะเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านแล้ว รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านแล้ว เราอยากจะช่วยแก้ปัญหาของด้านสาธารณสุขในพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
จึงได้เลือกพื้นที่ที่จะจัดดำเนินการเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ยังมีปัญหา
ค่ะ
โรคและภัยสุขภาพอยู่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของมาลาเรียนะคะ เราจึงเลือกตำบลตะนาวศรีแห่งนี้ในการจัดงานนะคะ
ค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นโรงเรียนกลุ่มนักข่าวหญิงสองบ้านบ่อหวีคะท่านผอคะ
ค่ะ เนื่องจากว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลตะนาวศรีนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะในการจัดงานนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ
ค่ะ
จอดรถค่อนข้างสะดวก แล้วก็มีพื้นที่ที่ เหมาะในการจัดนิทรรศการ ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของการดำเนินการอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
จึงได้ประสานมายังโรงเรียนขอใช้สถานที่ในการจัดงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยเราหวังผลว่าเนื่องจากโรงเรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางของชุมชนนะคะ นอกจากนักเรียนจะได้ประโยชน์จากการ ได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ในละแวกเดียวกันนี้นะคะ ก็จะได้ประโยชน์ในโครงการนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้กลุ่มที่เป็นเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เราหวังผลว่า ตรงจุดการจัดงานที่โรงเรียนจะเป็นประโยชน์นี่ก็คือกลุ่มอสม.แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นคนต่างด้าวในพื้นที่นี้ด้วยนะคะ ที่จะได้ประโยชน์จากโครงการค่ะ
ค่ะอีกสักคำถามหนึ่งนะคะท่านผอแล้วในงานวันนี้ค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะพอจะเล่าให้หนูฟังได้ไหมคะ
กิจกรรมหลักๆจะเป็น 3-4 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนของพิธีการที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดของงานนะคะ เนื่องจากว่าวัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้เนี่ยเราต้องการที่จะเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะ
เราจึงได้จัดพิธีที่จะถวายพระพรชัยมงคลนะคะกับพระองค์ท่านให้กับพระองค์ท่านในวันนี้นะคะ
ค่ะ
โดยเราได้เชิญหน่วยราชการนะคะ แล้วก็ ส่วนที่ผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะคะ ได้เข้าร่วมงานในวันนี้นะคะโดย
ค่ะ ทั่วจังหวัดราชบุรีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โดยที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ซึ่ง ต้องขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ เท่าที่ทราบในวันนี้ท่านเนี่ยมีภารกิจมากมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าด้วยที่ท่านเองเนี่ยได้เข้าใจวัตถุประสงค์ของงาน แล้วก็ต้องการที่จะเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นั่นคือส่วนที่1นะคะ
ค่ะ
ในส่วนที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการให้ความรู้นะคะกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ อย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยจะประกอบด้วยอสม.นะคะ ผู้สูงอายุนะคะนักเรียนนะคะแล้วก็
ค่ะ
ผู้ที่อยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งรวมถึงชาวต่างด้าวด้วยนะคะเนื่องจากว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้
ค่ะ มีเฉพาะชาวไทยเท่านั้น
เฉพาะชาวไทยเท่านั้นนะคะก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้ามาร่วม กิจกรรมซึ่งจะได้รับความรู้กลับไปนะคะเพราะว่ากิจกรรมที่เราจัดขึ้นเนี่ยจะเป็นทั้งนิทรรศการเป็นฐานที่ให้ความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือจะมีจุดคัดกรองนะคะซึ่งเป็นโรคและภัยสุขภาพสำคัญที่เราเลือกมาก็ได้แก่เรื่องของมาลาเรีย
ค่ะ
นะคะพลัดตกหกล้มนะคะเรื่องของสุรานะคะก็จะเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนในพื้นที่แถบนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประโยชน์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวแล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ก็คือเรื่องของการให้วัคซีน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็วัคซีนโควิด -19 ก็มีการจัดให้บริการสำหรับประชาชนเช่นเดียวกันค่ะ
ถ่ายรูปได้นะครับ พี่ๆเครื่องเสียงเปิดเพลงให้นิดนึงครับพี่สร้างบรรยากาศนะ มีหลายกล้องนะครับมีหลายกล้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้อำนวยการคะต้องขออนุญาตสอบถามท่านผู้อำนวยการนะคะว่าในฐานะที่โรงเรียนกลุ่มนักข่าวหญิงสองบ้านบ่อหวีเป็นเจ้าภาพในเรื่องของสถานที่จัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะหนูต้องรบกวนถามว่าวันนี้ ก่อนล่วงหน้านี้ค่ะได้เตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดงานเรื่องสถานที่ในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับทางโรงเรียนนะคะก็เตรียมเกี่ยวกับเรื่องภูมิทัศน์รอบๆโรงเรียนนะคะความสะอาดความปลอดภัยนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคณะ
ค่ะ
ผู้จัดงานนะคะในส่วนต่างๆแล้วก็เตรียมเด็กนักเรียนเรื่องความเรียบร้อยภายในโรงเรียนการปฏิบัติตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเตรียมทั้งสภาพภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของความสวยงามในจุดต่างๆทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแล้วการร่วมมือร่วมใจกันล่ะคะอันเนี้ยคือเฉพาะคุณครูหรือว่าเด็กนักเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะท่านผอ
ค่ะก็มีหลายๆส่วนที่ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นคุณครูนักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาหรือแม้แต่ชาวบ้านนะคะก็จะมาช่วยในการปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดหญ้าทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆของโรงเรียนค่ะ
ค่ะ อ้อ ค่ะ ค่ะคณะกรรมการสถานศึกษาก็คือคนในชุมชนใช่ไหมคะรวมถึงศิษย์เก่าอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะท่านผอ
ใช่ค่ะ
อ๋อถือว่าได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตรงไหนจุดไหนที่ยากในการเตรียมงานในครั้งนี้มีไหมคะตรงไหนที่ท่านผอคิดว่าเออมันเป็นรู้สึกตรงเนี้ยเป็นจุดที่แบบยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีจุดไหนไหมคะ
จุดที่ยากก็คือว่าแขกที่มานะคะเป็นระดับหัวหน้าส่วนราชการค่ะแล้วก็
ค่ะ
เราเกรงว่าเราจะเตรียมสถานที่ได้ไม่ได้พอค่ะแล้วก็อุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องฝนฟ้าอากาศเนาะ
อาค่ะ อาอันนี้เราไม่สามารถที่จะรู้ก่อนล่วงหน้าเนาะไม่สามารถที่จะเตรียมได้ใช่ไหมคะแต่ว่างานออกมาก็โอเคนะคะขอชื่นชมนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านผอคะ
ค่ะ
ค่ะ
2 1
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวให้พี่รู้จักหน่อย
ชื่อเด็กชายนพฤทธิ์ชมชื่นครับ
ชื่อเล่นลูก
ชื่อจุนครับ
น้องจุนอยู่ปอะไรนะคะ
ป.6/1ครับ
ป6/1เป็นหัวหน้าห้องปะเนี่ย
ไม่ครับ
อ๋อแล้ววันนี้น้องจูนได้เดินไปบูธไหนมาบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
มีบูธเกี่ยวกับคนการดูแลคนชราเกี่ยวกับ
อา
ไข้เลือดออกไข้มาลาเรีย
อาอา
แล้วก็มาที่บูธล่าสุดก็คืออันนี้ครับ
อันนี้ทำจุดนี้ทำอะไรครับ
เป็นการเกี่ยวกับเครื่องดื่มผิดกฎหมายครับ
อ่าพวกสุราใช่ไหมแล้วตั้งแต่ที่หนูเดินมาเนี่ยหนูชอบบูธไหนที่สุดครับ
ครับ ชอบทุกบูธเลยครับ
ชอบทุกบูธเลยไม่มีสุดแบบบูธในดวงใจหรอแบบชอบอันไหนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ชอบหมดเลยครับ
ชอบหมดเลยแล้วต้อง
แต่ก็
ครับ
เหลือยังอีกหลายบูธที่ยังไม่ได้ไปครับ
เออยังเหลืออีกหลายบูธที่ยังไม่ไปก็เลยตัดสินใจยังไม่ได้ใช่ปะครับว่าชอบบูธไหนมากที่สุดอะเนาะแล้วจากที่เดินมาเนี่ยนะครับน้องจุนคิดว่าน้องจุนได้รับอะไรบ้างจากการที่พวกพี่มาจัดกิจกรรมในวันนี้
ครับ ครับ ได้รับทั้งความรู้การป้องกัน
อ่า อ่า
แล้วก็เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มอันตรายพวกยุง
อ่า ตรงนี้
การป้องกันไม่ให้การให้ยุงแพร่เชื้อครับ
การป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่ไปเพราะว่ายุงเป็นพาหะใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อแล้วสนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
แต่เดี๋ยวยังมีบูธที่สนุกสนุกอีกนะก็คือทางนี้นะคะเพราะว่าเราจะได้รับเล่นเกมนะมีของรางวัลให้ด้วยเนาะ
ครับ
อ่าแล้วคุณครูอ่ะลูกให้หนูเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่พวกพี่จะมาเออเดี๋ยวเล่าให้พี่ฟังสิ <laughs> เราได้กระซิบกระซิบกระซิบคุณครูไม่รู้เนี่ยคุณครูไม่อยู่เออ
คือ ก่อนมาก็ให้ตั้งแถวเรียนกันมาก่อนครับเพราะว่า
อ๋อวันนี้ตั้งแถวเรียนกันมาก่อนเนาะ
ถ้าเกิดมากันเป็นกลุ่มมันจะไม่เรียบร้อยครับ
ไม่เรียบร้อยอ๋อคุณครูบอกว่าให้ตั้งแถวมาก่อนเนาะ แล้วก่อนวันที่พวกพี่จะมาลูกคุณครูได้แบบว่าให้เตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมทำความสะอาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมครับ แต่เมื่อวานหนักมากเลยครับฝนตกครับ
ครับ หนักมากเลยใช่ไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ ฝนตกน้ำท่วมเต็มบ้านเลยครับ
อ่า ใช่ไหมที่บ้านเลยเหรอแล้วหนูคิดว่าคุ้มค่าไหมกับการที่แบบหนูได้เตรียมอะไรหลายๆอย่างก่อนที่พวกพี่จะมาจัดกิจกรรมแล้วกับวันนี้ที่หนูได้รับโอเคไหมคุ้มค่าไหม
คุ้มครับ คุ้มค่ามากเลยครับ
โอเคแล้วอยากให้พี่พวกพี่มาอีกไหม
อยากครับ
โอเคนะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณน้องจุนมากๆเลยวันนี้ที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมที่พวกพี่จัดเนาะเป็นอย่างดีเลยขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับ
รู้สึกสนุกสนานมากนะคะ รู้สึก ชอบแล้วก็ได้ความรู้ได้รับรางวัลค่ะ
อ๋อ ชอบตรงไหนที่สุดอ่ะในงานนี้ค่ะชอบตรงไหนที่สุดเลยลูก
ชอบตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เหรอตรงพิษสุนัขบ้าใช่ไหมคะเพราะอะไรอะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าให้ทั้งความรู้เกี่ยวกับการล้างแผลแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับว่าอย่าไปยุ่งกับหมาอย่างไรค่ะ
อ๋อได้ความรู้เกี่ยวกับการล้างแผลแล้วก็ได้ความรู้ว่าอย่าไปยุ่งกับหมาอย่างไรบ้างใช่ไหมคะเพราะว่าสุนัขเป็นอะไรลูก
ค่ะ ค่ะค่ะ เป็น
เป็นแหล่งที่เชื้อมัน
เพราะค่ะ
อยู่ใช่ไหม อ่าแล้วพี่เขาเป็นยังไงบ้างคะพี่ที่ประจำบูธ
โอเค
น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
อ่าแล้วหนูได้ของรางวัลอะไรบ้างคะวันนี้
ได้กล่องดินสอแล้ว
ไหนโชว์หน่อย
แล้วก็ใบพัดค่ะ
อ๋อ พัดใช่ไหม
ค่ะ
มีของกินด้วยเหรอ
ค่ะ
<laughs> ที่วันนี้นะคะสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่5มาจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติในวันนี้นะคะอยากให้คุณครูช่วยบอกความรู้สึกหน่อยค่ะว่าวันนี้คุณครูได้รับอะไรเด็กๆได้รับอะไรแล้วก็มีความรู้สึกยังไงสำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ
ค่ะในส่วนนี้นะคะก็คือเราจะเริ่มต้นจากผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุแล้วก็ชาวบ้านนะคะคือในการจัดเทศกาลเนี่ยผู้สูงอายุเขาก็จะได้รับความรู้ได้มาฉีดวัคซีนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มารับของแจกที่ทางหมอเขาจัดไว้ให้ค่ะ
ค่
ในส่วนของเด็กนะคะ เด็กคือก็ได้รับความรู้จากนะคะการจัดนิทรรศการนะคะตามฐานต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะได้ความรู้และความสนุกสนานค่ะ
ค่ะเรียกว่ามีความทั้งได้รับความรู้แล้วก็ได้รับความสนุกสนานได้รับความสุขใจไปในงานเดียวกันเลยถูกต้องใช่ไหมคะคุณครู
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วคุณครูอยากให้มีกิจกรรมลักษณะนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนอีกไหมคะ
อยากได้ค่ะคืออย่างน้อยๆคืออย่างเทอมละ2ครั้งอะ
ค่ะ
คือเทอมแรกครั้งหนึ่งเทอมที่2อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเด็กๆเขาเป็นยังไงคะตื่นเต้นกันไหมคะคุณครู
เด็กตื่นเต้นแล้วเด็กมีความสุข
อา
กับสิ่งใหม่ๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เขาเพิ่งได้รับนะคะคือบางที
ค่ะ นะคะ
อย่างการจัดบอร์ดนี่จะอลังการมากเลยค่ะ
ค่ะ
คือเด็กเขาไม่เคยเห็นตรงนี้อะค่ะ
อาตื่นตาตื่นใจเนาะ
ตื่นตาตื่นใจค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้รับความรู้มากมายค่ะ
ค่ะ อาจจะคุณครูอาจจะมีความเหนื่อยนิดหนึ่งจากการเตรียมงานใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะตรงนั้นไม่เป็นไร <chuckles>
อ๋อไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นอุปสรรคนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เทียบกับผลที่ได้รับแล้วมันค่อนข้างจะคุ้มค่าเนาะ
อามันคุ้มกันน่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ โอเคขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณคร
ค่ะขอบูคุณค่ะ
ค่ะ